สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพบกับเซลเบียร์นะคะ วันนี้อยู่ที่ Mitsu Auto House ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเบียร์จะพาทุกคนนะคะ ไปดูรถ All New Triton นะคะ แต่ไม่ใช่สี่ประตู เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูกระบะตอนเดียว แล้วก็เป็นขับสี่ด้วย พร้อมโปรโมชั่น แล้วเดี๋ยวพาดูเลยว่าแต่งอะไรให้มั่งไปดูกันจ้ะ คันนี้นะคะก็คือเป็นรุ่น All New Triton นะคะ ตอนเดียวนะคะ แต่เป็นตัวขับสี่นั่นเองนะคะ ในตัวขับสี่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ในรถคันนี้เรามีแต่งอะไรให้ลูกค้าที่เตรียมจะส่งมอบกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนเนาะ ด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวเบียร์จะมีเพิ่มเติมในเรื่องของตัวติดอักษรฝากระโปรงให้ แต่ว่าที่เห็นเนี่ยนี่คือยังไม่ได้ติดนะคะ พอติดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะที่ลูกค้าเห็นเนาะ ก็จะเป็น ล้อแม็กออฟโรดพร้อมยางนะคะ ขนาดหน้ายางก็จะเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ นี่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็เบียร์จะมีแต่งเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ แบบมีหมุดให้แบบนี้นะคะ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ แล้วก็ที่ลูกค้าเห็นนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ คาดข้างรถเพื่อเพิ่มความเป็นออฟโรดให้มันดูจ๋าๆแต่งเต็มนิดนึงนะคะ ถัดมามีในส่วนของตัวบันไดข้างที่เป็นชุดแต่ง ชื่อว่าชุดแต่งบันไดข้าง Outlander นะคะ เดี๋ยวให้ดู อ่ะเดี๋ยวเบียร์แพนกล้องถอยมาอีกหน่อยจะได้มองเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวรถจริงๆอะค่ะที่มาจากโรงงานนี่มันจะไม่ได้มีบันไดข้างนะ อยากให้เห็นความแตกต่างนั่นเองเนาะอ่ะต่อมาก็จะมีในเรื่องของตัว roll bar ตัว roll bar นี่นะคะก็จะเป็นชุดแต่ง Outlander เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเอ่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ นี่ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ มีกันชนเหล็กให้ด้วยนะคะ กันชนเหล็ก Outlander ต้องบอกว่าแข็งแรงแข็งมากจริงๆเนาะ เป็นแบบหูแดงสามารถเอาไว้ลากจูงได้สบายๆตามแบบฉบับออฟโรดจัดเต็มนะคะ พื้นปูกระบะ liner อันนี้เราให้เป็นพื้นปูกระบะ liner แท้ของ Mitsubishi นะคะ ให้ดู feel รอบๆรถเนาะก็จะประมาณนี้ อ่าก่อนบอกโปรโมชั่นว่า สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ ใช้เงินออกรถอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูด้านในกันอีกนิดนึง ด้านในก็จะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวกระจกก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ นี่มาพร้อมปุ่มแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน แบบนี้นี่ภายในเปลี่ยนแปลงมากพวงมาลัยสวยเปลี่ยนใหม่หมดเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเบียร์พาดูนะคะ ภายในก็จะประมาณนี้นะคะเบาะต้องบอกว่าเบาะนี้ก็คือปรับเปลี่ยนมาให้ใหม่เนาะจากเดิมเบาะผ้าก็จะเป็นเบาะหนังให้แล้วนะคะ สีก็จะไม่ใช่สีดำนะ จะออกสีแบบเบจเบจนิดนึงนี่แบบนี้นะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ แต่งเต็มตามคลิปที่เบียร์พาดูรถแล้วนะคะ เป็นโปรโมชั่นที่ลูกค้าใช้เงินนะคะ เอาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ให้ครบทุกอย่างแบบนี้เลย แต่เน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าสำหรับลูกค้าที่ทักเข้ามานะคะ ที่เห็นคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพิเศษเป็นไฟตัดหมอกเพิ่มให้อีกหนึ่งรายการนะคะ ส่วนข้อมูลการติดต่อเดี๋ยวเบียร์ทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปค่ะ